ไก่ขอไข่ขอขวด กอไก่
กอไก่
กอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายขอคนขอหาง
ช้าๆดีๆ ขอระฆัง
ขอคังโอจอจานทอถิ่นชอช้างทอโซ่จอกระเจอ อหญิงก็ตัก
ชอชดา
ชอดาแล้วก็ตักชอช้างพอฮอเธอรอฮะเธอโนเนโดเด็กก็ตาทอเสือพอหาเธอเธอพอไม้
นอ
หนู
เอาดีๆ นอหนู
นอหนูมอไม้ปอปลาขอปุ้งฟอฟ้าฟอฟัน
ฟ
ฟอควาย
ฟอฟัน
คอควันรอเรือรอ
พอสำเภา
พาปอหัมพา
พอสำเภา
ปอหัมพาดอกไม้จอย
มอม้า
มอมายอยักษ์รอเรือรอดีโกแหวพอดาพอดีพอเสือหอหีบทอจุฬาออ่างคุกู
เอ